สวัสดีครับพบกับช่อง Double TK ครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Capybara Go นะครับ ห่างหายไปวันสองวันนะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยบทที่ 41 เมืองแห่งสายลม 5 นะครับ พรสวรรค์ผมก็ตามนี้เลยครับผู้กล้า 2 ขั้น 14 ครับ ไปเพิ่มพลังมาแล้ว ส่วนอุปกรณ์นะครับ สัตว์เลี้ยงผมตามนี้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นสายตีนะ ก็จะเป็นใช้ ราชาสลานะครับ แล้วก็เอลซ่าเนาะลดโจมตีลด เรียกว่าได้รับ damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกก่อน ถ้าตัวดุยรันเอาตัวนี้ออกนะครับ เป็นน้องดัมโบ้นะครับ โจมตีได้ฮิว แล้วก็ของสะสมนะครับ ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มนะครับ เหมือนเดิม สัตว์ขี่ก็เป็นเต่าเหมือนเดิมครับ ขั้นสูงผมไม่มีเนาะ ตาก็เหมือนเดิมนะครับ โดยผมจะเป็นอุปกรณ์เนาะวันนี้ผมสุ่มได้เกาะนี้มาครับ เกาะปานมังกรครับ ฟื้นฟู HP เธอละ 25% ของ Attack ผมว่าดีนะ ตะลุย PVE ได้ดีเลยครับ จริงๆเอาดัมโบออกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดัมโบออกแล้วกัน ผมเอานี่แล้วกันครับ ที่เมฆสายฟ้า ผมจะลองว่าเกาะผมฮิวได้แรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพิ่มพลังที่เมฆก่อนนะ โอเคครับ ครับ มาลุยกันเลยนะ บทที่ 50 บทที่ 41 ครับ Let's go นี่เหมือนเดิมครับ ผมเล่นสายตีเนาะ ผมเน้นแบบตีรัวๆอะไรกัน ผลมั่นใจในเกาะปราณมังกรผมนะ ไม่เคยมาตะลุย PVE เหมือนกันนะครับ นี่ครั้งแรกเลย สมบัตินะครับ ได้3อันเหมือนกันก็ได้ทองไป ได้อันล่างสุดเนาะ มาครับ มาลองชมเกาะใหม่ของผมกันนะ ว่ามันจะฮิวแรงขนาดไหน เรียบร้อยครับ สบายๆเนาะ อันนี้ผมเอา อันแรกแล้วกัน ถ้าคอมโบก็ ตี2ครั้งเนาะ มีสมบัตินำโชคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผ่านไปเรื่อยๆมาละ เจอกอบลินนะ ผมอยากให้ลองให้ตีผมเข้าเยอะๆจะได้รู้ว่าฮิวแรงไหม อันนี้มันตีเกาะผมยังไม่เข้าเลยนะ <laughs> สบายสบายครับไม่ยาก แต่จะยากหน่อยหลังๆเนาะ อันนี้ไม่ค่อยดีเนาะผม reset นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ผมเอาอัน3แล้วกัน พักผ่อนไปครับผมเพิ่มเลือดเลือดเต็มอยู่ก็เพิ่มไปครับ นี่เอา max เลือดนะ ไปครับวันที่20เจอโครงกระดูกนะฮะ มันจะตีผมเข้าไหม เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวดูเกาะผมฮิวดิโอ้โหเมื่อกี้เหมือนเกาะฮิวนะฮะ สายฟ้านี้แรงนะครับ ยิงทีนี้ เลือดมอนลดควบเลย ถ้าใครดักขาด damage ก็เอาสายฟ้ามาได้นะ ติดแช่แข็งนี่มาจากอุปกรณ์นะครับ จากแหวนมั้งถ้าผมจะไม่ผิด คือตีผมไม่เข้าเลยนะ ไม่เป็นไรฮะดูต่อ อันนี้ขออัน2นะครับพอเล่นสายปกติโจมตีปกติครับ ดูต่อครับ มาแล้วครั้งที่แล้วผมน่าจะติดด่านนี้นะเหมือนแบบตีไม่เข้าเลยเกาะโล่มันเยอะ แต่แผนนี้อัปเดตใหม่นะครับ ลดพวก monster ที่มีโล่นะ แพทก่อนนี้แบบ โล่หนาเตอะเลยฮะ อันนี้คือน้อยลงนะที่ผมดู เมื่อก่อนเพิ่มไปเป็นข้อเลยนะ วันนี้ก็เพิ่มเยอะอยู่นะครับ อันนี้ที่เรื่องผมลดแล้วเนาะผมฮิวกลับมาแล้ว ผมว่าฮิวเบากว่าดัมโบ้นะ แต่มันฮิวทุก turn นี่แย่อยู่นะครับน่าจะตีไม่เข้าอะเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้แช่แข็งเลยครับแล้วก็ มันใช้ท่าไม้ตายรัวๆก็ติดโล่เลยครับ ผมขอรีแล้วกัน ขอรีนะครับเพื่อนๆ ขอลองอีกรอบนะครับ นี่เหมือนด่านที่แล้วเลยฮะงั้นผมเปลี่ยนเป็นแช่แข็งดีกว่า ดอกแช่แข็งนะครับ เพื่อให้มอนไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเนาะเหมือนข้าม turn ฟรีไป turn หนึ่งผมสู้ใหม่นะ นี่ไม่ดีนะผมอยากได้ attack เนาะ ผมฮิวไปก็ได้ครับ นี่ไปอย่างไวเลย ฮิวก็ไม่ดีนะผมอยากได้แบบ attack ที่หนาๆเลย อีกทีนึงครับ อันนี้ผมขอรีอีกทีนะ ผมว่ามันใส่ฮิวไป ครับลองอีกรอบครับ รอบสุดท้ายแล้วครับพลังงานผมหมดละ อันที่3นะ จบตี combo 5ครั้งติดน้ำแข็งนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ยังมีสิทธิ์ทำให้มอนติดน้ำแข็งได้ ครับ นี่ก็สบายๆนะลูกกระจอก นี่ฮะเด็กแช่แข็งบ่อยขึ้นเนาะ จากอุปกรณ์จากสัตว์เลี้ยงจาก combo อ่ะ คือจะถึงวันที่25ครับทำยังไงก็ได้ให้มันจะใช้ท่าไม่ตายแล้วผมก็ว่าน่าจะไหวแหละ อันนี้จะไม่ค่อย work เนาะ นี่จะไม่ค่อย work นะครับ อันนี้อันที่2กับอันที่3ก็ดีนะผมเอาที่2แล้วกัน เมื่อ combo จะได้ attack มากขึ้นเนาะ attack เพิ่มขึ้นก็จะตีไหวนะครับ อันนี้เราไปอย่างไวนะ ถ้าผมสู้ไม่ไหวแปลว่าพลังผมไม่ถึงครับ ผมขอกลับไปฟาร์มก่อน มานะฮะหลังที่15ฮะ ดูนะครับว่าจะแช่แข็งติดบ่อยขนาดไหน จับสัตว์เลี้ยงไม่ติดเนาะจับอุปกรณ์ไม่ติดนะครับ ก็สบายสบายเนาะแต่ผมว่ามันใช้เวลานานไปนิดนึง น้องจิ้งจอกฟ้าผมตีไม่ติดน้ำแข็งเลย ไปรถอะไรครับ เอาเลือดลดนะ อันที่สองนะครับผมเน้น damage นะ เพราะผมมั่นใจใน เกาะปานมังกร <laughs> ว่าเอาไหว แช่แข็งไหมไม่แช่นะครับ เกมนี้มันน่าสายดวงเลยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูถ้ามอนโดนแช่แข็งตลอดทุก turn อย่างเงี้ย เราชนะสบายเนาะ ผมอันที่สองนะครับมาแดดฟ้าทุก turn ไปเน้น damage สายฟ้านี่ถ้าจะไม่ผิดจะโดน2ตัวเลยนะก็โดนตัวเดียวเหรอ โทษทีครับ เรียบร้อยนะผ่านแบบง่ายๆได้แต่เลือดผมก็หนักอยู่นะ ผมมาแรกเนาะเลือดผมต่ำแล้ว attack เพิ่มขึ้นนะครับ นี่นอนนะนอนเพิ่มเลือดนะ มาแล้วฮะ ผ่านบอสแล้วครับ ต้องหวังแช่นะไม่แช่แช่อุปกรณ์นะ ถ้าแช่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมีหวังชนะครับแล้วก็ต้อง combo เรื่อยๆครับ attack เพิ่มขึ้น อย่าให้มันใช้ท่าไม่ตายเนาะถ้าใช้ปุ๊บมาแล้วฮะมาเป็นข้อเลย ผมยังหวัง combo และ attack เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ 83นะครับตีไม่เข้าเลยครับเพื่อนๆ แต่ว่า damage ผมไม่ถึงเนาะ ยังหวังอยู่ครับยังหวังอยู่ นะฮะเข้าเลือดแล้วเข้าเลือดแล้ว แช่แข็งแช่แข็ง เอาอย่างโง่ฮะ นี่ไอ้แท็กผม 3M แล้วนะ เป็นยี่ห้อ 3M แล้วนะตีแรงแล้วนะตีแบบโลเข้าแล้วอ่ะ ยังมีลุ้นนะครับเพื่อนเพื่อนยังมีลุ้น ผมว่าชนะอยู่นะ <laughs> ต้องแช่แข็งนะครับ โอ้ยโอ้ ผมเอาแรกเนาะตีธรรมดาปล่อยน้ำแข็งครับ ว่าง่ายคือไม่ต้องขยับมันครับผม อันนี้ผมเอา อันแรกไม่ work นะครับลด damage อันที่3แล้วกัน ยิ่งนานยิ่งถึก อันนี้อะไร ผมเซ็นเลยฮะผมมี skill ยิ่งนานยิ่งถึกนะ เจอ สลายที่แข็งแกร่งฮะ คือตัวอ้วนเลยตัวนี้ ก็สบายสบายเนาะเพราะว่ายิ่งนานยิ่งเก่งแล้วก็ถ้าผมยิ่งติด combo ก็ attack แรงขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าผมไหวทุกตัวนะถ้าไม่เจอพวกมอนที่มีโล่หรือมอนที่แบบตีโคตรแรงอะครับ ของดีนะครับ เหมาะกับ combo เลยพวกน้ำแข็งอะไรเงี้ยเหมือนเราฮิวฟรีเลย นี่เหรอครับ ผมเอา3แล้วกัน ได้ใช้ไหมใช้ไม่ตายเร็วๆครับ ผมเจอโครงกระดูกสองพี่น้องเนาะ ก็สู้ๆสบายครับ ไม่ยากอะไรครับแต่มันแรงอยู่นะไอ้ธนูอ่ะ ไอ้โครงกระดูกธนูนี้ผมหลอนไปหลายทีนะถ้าไม่ตายมันยิงธนู3ทีครับ โล่มันก็ไม่ได้ฮิวดีเท่าทำดัมโบ้นะที่ผมดูครับ จาก 5M นะครับขึ้นมา M1 เนี่ยถ้าดัมโบ้มันขึ้นมาประมาณ 2M นะครับ แต่อย่างว่าครับยิ่งนานผมก็ยิ่งสุข จะยิ่งคอมโบผมก็ยิ่งแรงนะครับสบายครับผม โบยไก่เลยนะไข่ไก่นะฮะนกมาแล้ว มาเอาไข่ครับ ผมดูเลยนะถ้ามันไม่แรงจัดที่ว่าโจมตีผมแบบหายไปครึ่งหลอด ไม่มีโล่ผมก็ได้อยู่นะเพราะยิ่งคอมโบผมก็ยิ่งแรง ผมว่าธนูมันยังเก่งกว่านะ ไอ้ธนูยิง3ทีอะครับถ้าไม่ตาย นกนี่ไม่เก่งเท่าไหร่เลยนะ เอ็นนะครับ ตัวผมใหญ่ละ เป่าใหญ่ไปด้วย เรียบร้อยครับผมได้อะไรฮะ ตอนแรกนะครับตีปล่อยสายฟ้าไป เรียนรู้นะ นี่ไม่ค่อย work นะครับ ผมอันที่2แล้วกัน เมื่อปล่อยสายฟ้าเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ได้โชคดีมาก อันนี้ผมเอาอันที่3แล้วกัน โชคดีมากต้องได้นางฟ้านะ3อันอีกอันเดียวครับ อีกอันเดียวครับ นางฟ้า นางฟ้า ครับผม ดีมากเลยนะเริ่มการต่อสู้ได้รับเทวดาป้องกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าป้องกันยังไงนะครับ พอกลายเป็นเทวดานะ น่าจะถึกขึ้นครับ เป็นเวลา6 turn นะ ถึกจริงไหมมันถ้าไม่ตายผมตีป่าไปครึ่งหลอดครับ คุ้มครองยังไงครับนางฟ้าครับ แต่ก็สบายอยู่นะ เพราะว่ามันตีผมทีเดียวไม่ถึงกับตายเนาะ ร้อย มีต่อนะครับเจอพ่อมดนะฮะ พ่อมดนี่ก็แรงอยู่นะเจอในหอคอยทีไรแพ้ทุกทีเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรครับพ่อมดติดน้ำแข็งไป สบายสบายนะครับ ไม่ตายพ่อมดแล้วครับ จะได้ใช้ไหมพ่อมด พ่อมดจะได้ใช้ถ้าไม่ตายไหม จะได้ใช้ไหมครับ เปี้ยงไม่สะเก็ดเลย <laughs> เอ๊ะ คนละตัวกันปะเนี่ย คนละตัวกับหอคอยปะเนี่ย เจอสลามใช่ไหม สลามชาวล็อกนะ ก็สบายสบายเนาะ มีทั้ง skill นางฟ้า มีทั้ง เพิ่มความถึก ถ้าบอสด่านสุดท้ายเป็นโล่เงี้ยผมมีสิทธิ์แพ้เนาะโอ้ยนี่กระตุกอยู่นะครับ ผมไม่มีชุบชีวิตด้วยเนาะจากผ้าคลุมนะ แต่เราฮิวกลับมาครับโอ้ปานมังกรเราครับ ไม่ตายแล้วป้า เรียบร้อยครับ สบายสบาย ผมอันที่สามเนาะอันที่สองดีกว่า ไปถ้าไม่ตายแล้วแช่แข็งไป คือแช่แข็งรัวๆครับว่าง่าย อันที่สองเนาะ ยิ่ง combo attack มากยิ่งเบิกบวกมากขึ้นนะครับ มาเจอโล่อีกแล้วฮะ ไอ้คนนี้น่าจะ skill โล่หรือเปล่าผมหรือ stun ผมไม่ชัวร์นะ แต่ก็น่าจะสบายครับถ้าไม่มีโล่ ตีธรรมดาไม่ติดโล่นะ แช่แข็งผมไปอีก skill แช่แข็งนี้เป็น skill ที่ดีทั้ง PVE และ PVP นะครับ ถ้าติดทุก turn ก็คือไม่ต้องขยับครับ แล้ว โดน damage ฟรีๆ บอก stun ครับถ้า stun ก็ไม่ยากอะไรครับ ครับ ยังใช้เวลานานอยู่นะ ปาไป16 turn นะครับ stun ไปครับสัตว์เลี้ยงตบ ไปครับ ผมเอาที่2เนาะตีธรรมดา ปล่อยปานกระบี่ นี่แบบแท็กเพิ่มขึ้นทุก turn นะ auto win เลย ไม่ work นะอ๋อแรกแล้วกัน combo สามารถเป็นได้2ครั้งนะครับ คือเราตีเราสามารถตีโชะเท่ากับตี3ครั้งนะครับ ถ้ามันติดนะ บวกกับมี skill เนาะตีธรรมดาติดน้ำแข็งเนาะ ถ้าไม่ตายติดน้ำแข็งสัตว์เลี้ยงติดน้ำแข็ง อุปกรณ์เราติดน้ำแข็งครับ ถ้ามีเพิ่มอัตราติดน้ำแข็งด้วยนี่คือ บันเทิงครับ คือ damage ผมขาดเนาะผมดูแล้ว ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเกิน10 turn ถือว่าผมว่าถือว่านานนะ เพื่อนๆกอได้นะครับถ้าอยากเดินแบบเร็วๆ ก็กอจาก YouTube อะครับ อยู่2อย่างเงี้ย ครับเลือก skill ฮะ ขอเอาอันแรกแล้วกัน สายฟ้าครับ อันนี้กิจกรรมเนาะ อันนี้หมุนนะ skill แดงนี่คือดีสุดนะ สีส้มก็ดีนะครับ ไม่ได้ไม่ค่อยดีครับไม่เยอะ แต่ก็ไม่แย่ครับ เจอธนูนะธนูนี่แรงนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างว่าฮะถ้าติดแช่แข็งก็มันก็ไม่ได้โจมตีผมนะ ผม combo เท่าไหร่ก็ attack ก็เพิ่มขึ้นนะ วันนี้จะไปดู แคนตั้งค่านะครับเอ้า บอกแล้วครับเพื่อนๆ อย่าประมาทกับธนูนี่ครับ เรียบร้อย ถ้าไงเดี๋ยวผมมาสู้ใหม่นะฮะบท41ผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับ ส่วนนี้คือ status ผมนะ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ